สวัสดีทุกคน สวัสดีครับ สวัสดีเช้าวันเสาร์เอ้ยไม่ใช่เช้าสิเที่ยง เรา กำลังไปนี่กันครับ ตอนนี้เราอยู่สี่แยกขวา กำลังจะไป รัตภูมิครับ ผ่านร้านกาแฟร้านหนึ่งครับ ชื่อร้าน KhunNan Coffee ถ้าจำไม่ผิด นะครับส่องดูเฟซแล้วก็ เห็นร้านตกแต่งแล้วน่ารักดี เข้าท่าเลย ก็เลยว่าเดี๋ยวเราลองไป เยี่ยมเยียนไปรีวิวดูซิว่าร้านเป็นยังไงนะครับ ร้านนี้จะอยู่ รัตภูมิอำเภอรัตภูมินะครับทางถนนยนตการกำธรไปนู่นแหละครับ สตูลนู่นแหละนะ เดี๋ยวเราไปดูกันครับว่าร้านนี้จะเด็ดแค่ไหนครับ โอเคทุกคน ตอนนี้เราก็ มาถึงKhunNan Coffee แล้วครับ แอดรัตภูมิ นะครับ เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศข้างในกันว่า เป็นยังไงบ้าง แต่ดูสไตล์การตกแต่งแล้วก็ น่าจะโอเค ไปครับ เดี๋ยวเราไปดูกัน
ลูกค้าชอบกินอเมริกาโน่ที่ทำทุกวันเลยนะ มีอเมริกาโน่กับเอส
งั้นเอาเป็นเอสดีกว่าครับ ครับ มีบรรยากาศในร้านก็จะชิลๆอย่างนี้ครับ ตกแต่งง่ายๆ สบายๆ แต่น่ารัก นะครับ ดูหรูเลย ดูหรูดูแพงเลย เดี๋ยว วันนี้เราสั่งอเมริกาโน่ เอ้ย เราสั่งเอสเปรสโซ่ไม่ใช่อเมริกาโน่ <laughs> นะครับ เดี๋ยวผมให้ดู รอบๆร้าน เพื่อใครผ่านมารัตภูมิ อยากจะมา หาร้านกาแฟ สวยๆ นั่งทานนั่งคุยนะครับ เปลี่ยนบรรยากาศจากในป่า มาเป็น แบบเนี้ยนะครับ ก็ อยู่ตรงถ้า คนรัตภูมิเขาเรียกว่าตรงนี้ก็คือบ้านศาลาใหม่ นะครับ ร้านเปิดทุกวันไหมครับ
เปิดทุกวันค่ะ
พอเราขับรถผ่านเนี่ยเราจะ เอ๊ะเขาทำอะไรร้านนี้ จนเขาเสร็จแล้วเราก็ยังไม่ได้มา นี่ คูบิวกาแฟสกัดเย็น นะครับ ชื่อร้านเขาก็คือขุนน่านใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เป็น
KhunNan Coffee เป็นกาแฟ
กาแฟจากน่าน นะครับ กาแฟจากเมืองเหนือเมืองน่าน เดี๋ยวผม
เออ
นี่
อัดคลิปอยู่ไหม
การตกแต่งก็สบายๆครับ ร้านสไตล์สวย เหมาะสำหรับ ใครอยากแต่งบ้าน มาได้เลย นะ ร้านนี้จะไม่มีแอร์นะครับเป็น โอเพน นะครับ พี่เขาบอกว่ากาแฟที่สั่งเยอะมีอยู่2เมนูคืออเมริกาโน่กับเอสเปรสโซ่ นะครับแต่วันนี้เราสั่งเอสเปรสโซ่ แต่ปกติครับจะเป็นคนชอบทานเมนูนี้ นะฮะเพราะว่าเป็นคนทานกาแฟและหวาน มาแล้วครับ เอสเปรสโซ่ นะครับ เผื่อใครผ่านมา แถวรัตภูมินะครับก็ มาแวะได้ ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับ ร้านนี้ เดี๋ยวเราไปดูหน้าร้าน นี่ อย่างนี้เลยนะครับ
แล้วก็ชาเขียว
เพื่อนๆฮะ เพื่อนๆเห็นภูเขาข้างหน้าไหม นี่เดี๋ยวผมซูมให้ จากหน้าร้านเราก็จะเห็นวิวเขาคูหา นี่ที่ผมซูมนี่คือเขาคูหาเลยที่เราไปถ่ายรูปกันตอนเช้าๆดูหมอกดูอะไรกันเนี่ยครับอยู่ตรงนี้เอง ใกล้มาก นะครับจากหน้าร้าน เผื่อใคร เช้าเช้าไปถ่ายรูปเขาคูหา แล้วก็แวะมาทานที่นี่ได้นะครับ อำเภอรัตภูมิ โอเค
갑자기 내게 나타나준 너, 난 아무 말도 할 수가 없었지. 첫눈에 반한다는 이야기가 널 보는 순간 이해가 됐어. 매번 야야야야야 불러 널 야야야야 내 맘을 고백하려고 타이밍만 보는 나. 그런 나를 넌 보며 왜 그러냐고 묻네 너 때문에. I'm going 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 crazy. I'm going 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 crazy. 무뎌져 버린 내 가슴이 뛰어. I'm going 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 crazy. Yeah. 시간은 계속 흘러만 가고 기다리다 지쳐 그만 널 놓칠까봐. 하지만 성급한 나의 고백을 넌 거절할까 두려워서.